วัว วัวร้องไง
โบโบ
แล้วแมว แมว แมว แมว
แมว
ฮะ
แมว
อ๋อ เมียว หมา หมา หมา
หมา
หมา หมาร้องไง
บอบอ
บอบอ <laughs> อะไรดีนะ ไอ้คอง ไอ้คองร้องไง ไอ้คอง คองทำไง ไอ้คอง โอ้ น่ากลัว น่ากลัว คองทำไงนะ คองอะ
เปลี่ยน
อ่ะ เปลี่ยน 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 อ่ะ เปลี่ยน โอเค อ่ะ ลิงร้องไง ลิงอะ
เจียก
เจียก เจียก เป็นเสียงเรียกของ
ลิง
ลิงมันไม่อยู่
วิ่ง
มันชอบวิ่งกระโดดไป
มา
โอ้ย ตบมือ
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน โอเค เอาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน ไปกัน เอาเล่นกล้องไป เล่นกล้องไป เดี๋ยว สวัสดี FC ยัง รีโมทอยู่ไหนอะ อ่ะ รีโมทอยู่นี่ สวัสดี FC ยัง สวัสดี FC ก่อนเร็ว FC FC เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวเราท่านผู้ชมดิ
ชม
สบายดีไหม
บาย
คิดถึงนะ บอกดิ คิดถึงนะจ๊ะ Love you เด้ Love you โอ้